สวัสดีค่ะ ชื่อนิกนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ค่ะ ปกติค่ะนิกจะมีปัญหาค่ะเกี่ยวกับเป็นภูมิแพ้นะคะ ทีนี้ค่ะ ปกติแล้วที่เราเป็นภูมิแพ้ก็คือจะเกิดจากพวก อากาศเปลี่ยนแปลงอะค่ะ หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันเราอะค่ะต่ำ ก็คือเราเคยไปหาคุณหมอค่ะ แล้วก็เรามีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทานตัว Revita Blue อะค่ะ เมื่อก่อนเวลาที่เราเป็นภูมิแพ้ค่ะ ก็คือจะมีผื่นขึ้นทั้งตัวเลย ถ้าเกิดว่าเป็นอาการหนักๆอะค่ะ ก็จะต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ฉีดยานะคะ แต่ว่าทีนี้ตั้งแต่ได้มาลองทานตัว Revita Blue อะค่ะ ติดต่อกันหนึ่งเดือนนะคะ อาทิตย์แรกที่ทานนะคะ ก็คือเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงจากปกติอะค่ะ ที่เราจะเป็นภูมิแพ้อะค่ะ ทุกวันเลยนะคะ เราก็อาการภูมิแพ้เราอะค่ะ ก็คือลดลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ค่ะ ก็คือลดลงเยอะมากเลย เพราะเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นภูมิแพ้ค่ะ มันก็จะ ส่งผลกับชีวิตเราก็คือเราอะค่ะ จะเป็นผื่นนะคะ ขึ้นทั้งตัวเลย แล้วก็เวลาเป็นแล้วอะค่ะ กว่าจะใช้เวลาในการที่ผื่นจะยุบอะค่ะ มันจะใช้เวลานาน แต่ว่าตั้งแต่กินตัวนี้ไปอะค่ะ อาการก็ดีขึ้นค่ะ
ครับการที่เป็นผื่นเนี่ยมันส่งผลต่อหน้าที่การงานยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือเวลาเวลามันขึ้นเป็นผื่นนะคะของนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปเกาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นเป็นปื้นสีแดงๆขึ้นมาเลยอะค่ะ
ก็ที่อาจจะต้องหยุดงานเสียรายได้ไป
ใช่ ใช่ค่ะบางวันคือถ้าเกิดบางครั้งอะค่ะ
ประมาณ
ที่เราเป็นหนักหนักมากๆอะค่ะ ก็คือไม่ไม่สามารถที่จะมาทำงานได้ค่ะ ก็คือต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ฉีดยา
อืมก็ตอนนี้
ค่ะ ใช่
เรื่องภูมิแพ้ตรงนี้ดีขึ้นผลลัพธ์โอเคเป็นที่น่าพอใจนะครับ
ค่ะ
โอเคต้องขอบคุณน้องนิกมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ